ฟิวแกเป็นคนไม่ยอมอยู่แล้วครับ โอ้ยหมัดซ้ายของฟิวไม่ธรรมดาครับใช่ครับเหมือนได้นิ่งๆสักพักนึงเนี่ย โอ้ย
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ Mister Fight นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับนี่ครับ ถอดหน้ากากหน่อย บ็อกเซอร์บอยไอ้คนปลอมตัวรอบก่อนนะครับผม ฝากแฟนคลับแบบสไตล์ป้าเสียงกันดิ
ขอขอช้อนหน้าแบบแรงๆทีได้ไหมแบบเอาหามเข้าโรงพยาบาลเบื่อแล้วน้ำเกลืออยากเบื่อแล้วนะพี่ก็เรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลนะครับ
เท่นี่ เย็นๆค่อยๆผ่อนพี่ค่อยๆผ่อนเงยหน้ารอบก่อนนี้เจอตอครับวันนี้จะมาแก้ตัวครับผมบอก
ค่อยๆผ่อนนะ รอบนี้ก็ถือว่าเจอต่อแล้วพี่
แก้ นะ
รอบนี้ก็ถือว่าเจอต่อแล้ว
แต่เราลูกฝีมืออยู่ไงใช่ไหมนี่เจอกับเจ้าไนท์เลยนี่ ไนท์นะผมก็มาเด็กสมาชิกใหม่ในช่องนะครับผม เดี๋ยว บ็อกเซอร์บอยบอก รอบที่แล้วเอาผมไปเจอตอรอบเนี้ยผมจะต่อยเด็กผมจะต่อยเด็กในทีมพี่นะครับผม อ่าผมพูดเองไอ้สัตว์ ครับโอ้โห หากตอนนี้ลงด้วยนะครับจะโดนแบนหรือเปล่าครับผม นี่ครับได้แล้ว บักฟิวมาบักฟิวครับผม ไม่นอนครับไม่นอนครับวันนี้ แก้ตัวแก้ตัว
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการชกกันในกติกา Mass Fight นะครับหนึ่งยก เก้า นาทีครับ เราต้องชนะน็อกเท่านั้นครับ และในวันนี้จะเป็นรูปแบบของ Mass มวยสากลนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเชิญนะครับ นักมวยในมุมน้ำเงิน Fighting out of the blue corner มาจากช่องนะครับ Boxer Boy มีนามว่าฟิล Boxer Boy
เฮ้ยไอ้ฟิว
วันนี้ก็จะเป็นการปะทะกันระหว่าง สอง ช่อง YouTube นะครับ ระหว่างช่อง Boxer Boy นะครับ collab เจอกับช่อง Mister Fight ครับ และคู่ชกของเขามาจากมุมแดง and his opponent fighting out the red corner please give it up for Knight Mister Fight
พี่เลี้ยงคุณอยู่แล้วพี่เลี้ยงคุณนั่นแหละ พี่เลี้ยง คุณ
And your referee อาจารย์มุนีลิมมงคลชนะนะครับ
เนี่ย
ก็จะได้รับเหรียญนะครับ เหรียญ Mass Fight นะครับ
ย้ายมาสองฝั่ง น้องน้องน้อง
ได้ผมแล้ว ได้ผมเนี่ย น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินไม่พอหรอ เอาละครับ
ยกที่หนึ่งนะครับ round one the first and only round เป็นการปะทะกันระหว่างสองช่องนะครับ ช่อง Boxer Boy กับช่อง Mister Fight นะครับ ตัวแทนช่อง Mister Fight ก็คือนะครับ น้องไนท์นะครับ แล้วเจ้าของช่องมาเองมาชกเองเลยนะครับ ของฝั่ง Boxer Boy ครับ น้องฟิลครับ น้องฟิลเนี่ยสร้างชื่อมาจากคลิปเล่ร่อนนะครับ เป็นนักมวยเร่ร่อนนะครับ ปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนนะครับ น้องฟิลนะครับ สร้างชื่อให้ตัวเองนะครับ ตามช่องตอนนี้โอ้ย ลื่นหรือเปล่าครับ เหมือนน้องไนท์จะลื่นนะครับ
ไม่เอานะมวยมันต่อย
น้องไนท์เนี่ยฝึกสเต็ปมวยสากลมาจากโรงเรียนกีฬาเลยนะครับ พื้นฐานดีมากครับ เป็นมวยขวาครับ ส่วนฟิลนะครับ มวยซ้ายครับ โอ้ยไนท์เป็นฝ่ายชวนทะเลาะนะครับไนท์ฝ่ายเดินนะครับ ฟิลว่ายังไงครับ ฟิลแกเป็นคนไม่ยอมอยู่แล้วครับ โอ้ยแบบหมัดซ้ายแกนี่โดนไปนี่รู้เรื่องนะครับ ฟิลก็เป็นพ่อลูกอ่อนเหมือนกันนะครับต่อยมวยสู้เพื่อสู้เพื่อครอบครัวนะครับ เอาละครับว่ายังไงครับ ฟิลเนี่ยรอตั้งรับจังหวะสองเลยนะครับรอออกไอ้หมัดซ้ายของเขาครับ น้องไนท์โดนไปนี่เป็นเรื่องนะครับน้องไนท์ยับนำไปก่อนครับการเข้าออกสเต็ป footwork สากลดีเยี่ยมเลยนะครับ เข้าออกไวครับ หนึ่งยกเก้านาทีครับทั้งคู่ก็ต้องออมแรงไว้ด้วยนะครับแต่ออมมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่ชนะน็อกครับ เอามุมครับไหนตอนเข้ามุมแล้วครับเข้ามุมแล้วว่ายังไงครับไหนเข้ามุมได้แล้วยังไงต่อครับ โอ้ยฮุกซ้ายของไนท์นะครับ อ่าฟิลบ็อกเซอร์บอยว่ายังไงครับหลบไปก่อนครับ ไนท์ก็เข้ามั่วไม่ได้ครับฟิลเขามีดักต่อยอยู่เรื่อยๆนะครับ หมัดขวาตรงโอ้โหดูสายตาของไนท์นะครับพอหมัดขวาแล้วดึงหลบทันทีครับ แล้วเขาเข้าเชือกแล้วครับไหนจะทำยังไงครับ ครับสามนาทีผ่านนะครับ เอาละครับ มุม Mister Fight นะครับทางมุมมีบอกให้ไนท์เดินกดดันมาชุดเลยครับ ทางมุมของไนท์มีบอกมาแล้วครับออกบอกให้ออกหมัดชุดนะครับ หมัดชุดแล้วฟิวจะทำยังไงครับเมื่อเจอหมัดชุดของน้องไนท์ครับ โอ้ยหมัดซ้ายของฟิวไม่ธรรมดาครับจะโดนไปเนี่ยเป็นเรื่องครับ แต่ไนท์เขาออกอาวุธเยอะขึ้นแต่ก็รับผิดชอบเสมอครับเขายังหลบอยู่นะครับยังใช้สายตานะครับ ผ่านสี่นาทีครับ four minutes into the round โอ้ยเอา มุมของไนท์ตะโกนบอกให้กดดันครับ บอกให้ออกมาชุดเลยครับ น้องไนท์จะทำตามมุมได้หรือเปล่าครับ เอาละฟิลนี่หน้าแดงก่ำเลยนะครับ ฟิลไม่ยอมนะครับวนออกไปก่อนนะครับขอหายใจโอ้ยแต่ต่อยลูกนี้ครับ ฟิลนี่แกมีพิษสงประมาณไม่ได้นะครับเหมือนจะนิ่งๆสักพักหนึ่งไอ้หมัดสวนของแกเนี่ยนะครับ โอ้ยไนท์ว่าไงครับโอ้ยไนท์เริ่มดักทางฟิลได้นะครับ ไนท์เริ่มดักทางได้แล้วครับ อย่าไปครับ โอ้ยลูกนี้ โอ้ยไนท์ดักจับทางหมัดซ้ายของฟิลได้ครับห้านาทีผ่านครับ โอ้ยเราต่อยเสียหลักนะครับ โอ้ยมาชุดลูกนี้ครับฟิลแกอึดจริงๆครับ ตอนเข้ามุมนะครับในตอนเข้ามุมแล้วหมัดชุดหรือเปล่าครับ อัปเปอร์คัตฮุกซ้าย ฮุกซ้ายครับ ฟิวแกดูเหมือนเป่าปากเหมือนเหนื่อยนิดหน่อยครับโอ้ยยิ้มให้ครับผมไม่เป็นไรครับ เอาครับหมัดชุดของไนท์ครับฟิวว่าไงครับ โอ้ย บ็อกเซอร์บอยเขาสู้นะครับ หกนาทีผ่านครับ โอ้ยหมัดชุดลูกนี้ครับเข้ามุมครับดูว่าไนท์จะต่อเนื่องได้โอ้ย อ้าว โอ้ไนท์เนี่ยสู้ตายครับแต่ฟิวนี่อึดจริงๆครับ ฟิวอาจจะออกอาวุธน้อยหน่อยแต่แกไม่ยอมลงจริงๆครับ ฟิวว่าไงครับ ฟิวให้ไนท์ออกอาวุธฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับแบบนี้โอ้ยมาชุดลูกนี้ครับ ทุบทั้งตัวทุบทั้งหัวทุบทุกอย่างครับ ฟิวโอ้ย โอ้ยจะไปไม่ไปครับ แต่แกยังสวนอยู่ครับกรรมการเลยให้โอกาสนะครับโอ้สภาพนี้ทิ้งตัวหรือเปล่าแล้วไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวครับโอ้ย And the stoppage came at seven minutes. Out of the red corner. และขอเชิญครับ Can we please have a round of applause for our fighter?
โอ้ยมาคำแรกอีกสองนาทีจะครบแล้ว
เหนื่อยหมดแรงก่อน
ฮะ
หมดแรง
เนี่ยมันเมื่อเข้ามาซ้อมอย่างเงี้ยแหละ ดูพี่เลี้ยงกูเหนื่อยเลยได้หามไหมวันนี้อ่ะยังดียังดีไม่ได้หาม
เดินเดินเองได้
ยังเดินไหว
บอกแล้วแต่ผมก็ไม่ได้นอนนะ
อ่าไหนไหนฝากบอกคนดูหน่อยใครใครใครด่า
ไอ้เหี้ยที่ด่า
ฮะ
มาต่อยกับกูไหม
ใครนะ
ยอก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  ที่ด่าขอบคุณนะครับมันเป็นแรงบันดาลใจแต่ว่า เห็นผมต่อยอย่างเงี้ยอย่าได้จะอยู่หลังคีย์บอร์ดมาต่อยเองแล้วจะรู้
นี่โอเคยังไว้ลายนะครับ
เหนื่อย
โอเคฝากช่องฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ช่องบ็อกเซอร์บอยครับที่แฟนเพจ
บ็อกเซอร์บอย
TikTok แล้วก็ช่อง YouTube บ็อกเซอร์บอย
โอเคครับผมบ็อกเซอร์บอยครับผมอันนี้อันนี้ก็ยอดมวยนอนแห่งประเทศไทย
เหนื่อย ไม่นอนแล้ว
ไม่นอนไม่นอนไม่นอนแล้ว
เกือบจบนะดีขึ้นเยอะ
ฮะนี่นี่แบทแมนมาดูแลเนี่ย ไอ้ต่อยอีกอีกสองนาทีเมื่อกี้เนี่ย
ดีแล้วครับ
จะได้ ฮะ
หมดก่อนนะครับหมดก่อนโดนกดดัน
เออ
จะทำดีแล้ว
เออเยี่ยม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  ไง บักไน ได้อยู่
ชิวๆฮะ
โอเคโอ้โห